กลับมาม่วนกันต่อไม่รอช้ากับตำนานหมอลำของเมืองไทย พิมพ์ใจเพชรพลานชัย ราชินีหมอลำเพลินผู้สร้างประวัติศาสตร์ยอดขายอัลบั้มกว่า สอง ล้านตลับ เจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่างดอกกุหลาบแดงหมอลำใจเกินร้อย และยังเป็นนักปั้นมือทองผู้สร้างศิลปินคุณภาพอย่างจินตราภูลลาภไปร่วมชมความสุดยอดของบรมครูท่านนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติในรายการของอาไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรเมื่อนี้ดีใจนะคะที่ได้มาพ้อเอี่ยใหญ่สวยกว่าทุกๆคนกันละกันค่ะคือ
โอ๊ยขอบคุณหลาย ๆ ค่ะถูกใจค่ะ <chuckles>
คุณพี่บานเย็นและก็อาจารย์สลาพร้อมด้วยนักร้องดังนะคะซึ่งบ่เป็นร้องซื่อๆทั้งตลกพร้อมคุณอีทค่ะดีใจนะคะเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมาเมื่อนี้พิมพ์ใจกะบ่มีอย่างหลายนะคะอยากสิมาโชว์หมอลำให้พี่น้องได้ฟังกันจักหน่อยนะคะค่ะ
ครับ ขออนุญาต อ่า อย่าบอกพี่น้องว่าคนที่ยืนอยู่บนเวทีขณะนี้ก็คือราชินีหมอลำคนหนึ่งของภาคอีสาน และก็เป็นคนที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการนำพาศิลปะหมอลำขึ้นมาโดดเด่น จนเป็นที่รู้จักณวันนี้ ปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจเพชรพรานชัยครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์พิมพ์ใจเพชรพรานชัย ชื่อนี้เป็นศิลปินหมอลำยุคบุกเบิก และก็ยืนหยัดอยู่บนพื้นที่ราชินีหมอลำยาวนาน
ค่ะ
กลอนลำเป็นที่รู้จักมากมาย โดยเฉพาะใครที่เป็นคอหมอลำจริงๆต้องรู้จัก บทกลอนหรือว่าผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งลำคู่กับอาจารย์ดาวบ้านดอน ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อัลบั้มชุดหนุ่มยาวสาวสั้น เป็นลำเดินขอนแก่น มียอดขายในยุคนั้นซึ่งไม่มีการก๊อปปี้ ยังไม่มี YouTube ณ
อืม
ขณะนั้นนี่มียอดขายกว่า สอง ล้านก๊อปปี้ สอง ล้านตลับ นี่คือ นี่คือผู้หญิงคนนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม นอกจากเป็นศิลปินเองแล้วเนี่ย ยังเป็นครูบาอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ปั้นลูกศิษย์ลูกหา เจอใครที่มีแวว คุณแม่ก็จะ คุณพี่ก็จะช่วยในการแนะนำขัดเกลา ศิลปินที่ประสบความสำเร็จเลยจากที่เคยได้ร่วมงานกับคุณแม่ คือใครครับ
คนที่ไปรอด
อืม
ก็คือจินตลานะคะจินตลาพูนลาภค่ะ
จินตราภูลลาภ ครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับ มื้อนี้เสียวหยังมาฝากก็
เมื่อนี้นะคะสีมาเอาก่อนวอนแฟนกันละกันค่ะเพราะว่าตามปกตินะคะการล่ำเพิ่นมีดนตรีซอยหลายๆชิ้นกสิมวนขึ้นไปแต่เมื่อนี้มาแชร์สองชิ้นนะคะ
พิมพ์ อืม อืม อืมอืม อืม
ยืมทีมงานคนอื่นกันนะคะอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะฟังกันซะเลยพิมพ์ใจวอนแฟนค่ะ
<laughs> เชิญครับ
ลาแฟนจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดเจ้าได้นอของไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว แล้วขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ข้อบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจ คิดถึงหน้าบอกเป็นกาเลืม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลรินอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเอ่ยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืมเคืม ละเมื่อไรฟ้าเคืมเคืมพิมพ์คนเบิ่งน้อจดหมาย ดูแต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจเอ่ย เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้ ยเมื่อยามโอ้ กลุ่ม ขอบคุณทัดตาแฟนๆที่ยังหน้าแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋วรักกันเปลี่ยมปลีมยังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกานอให้นายคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เอ้า โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนอยากคอยแต่หาสาวเพียงพอได้ยิ้มไปแต่กำลังใจกอบคือราไทยส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพิ่นบอกกันเกินแรงใจดีกันให้จันดองของใครให้เกียรติมาฟองมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งถึงมาถึงกาสิ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอคนจรจรเกิดไปคนละขัดสนงานทองลอยละลองเหมือนนกเกี่ยวทวงบินจร อยู่จากคนผิดหวังนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอนตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขว่านอนชายคาพักก่อนก่อนนะพี่เอ่ย แต่ว่าเลยจับมาตีทอจะคนข้าวของจากท่านมันเคยสุขได้พรได้ก็แฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยสิเสียงหนูไก่กระสุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมถนอมกันเนื้อพิมพ์สุขสันต์พร้อมถนอมกันเออพิมพ์ป้านก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายบ้างอย่ากันขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเลื่องเลื่องสื่นหมดจะมีกูสื่นหมดจะมีกู เออ เออ
คันบ่แม่นของจริงสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เลย ไม่ปกติแล้วหมอลำนี้ก็จะขาดเสียงกลองไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นพวกลำเพลินลำอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ไม่ไม่ต้องมีเลยมีมีสองอย่างเอง
อืม สับจังหวะเอง <laughs>
จังหวะกลองส่งไม่มีให้ แล้วยังทำให้พวกเราลุกขึ้นลำได้
อืมอืม
เมื่อกี้ถ้าไม่ติดนั่งอยู่เก้าอี้นี่จะลุกขึ้นลำเหมือนกัน
ก็สิไปน้ำเขาว่าซั่นเด้นี่
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ ชอบค่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่มาโชว์บนเวทีของเรานะคะ ยังไงก็ช่วยกันดูแลลูกหลานของเรานะ คนที่อยู่ข้างหลังเกิดขึ้นมาใหม่ๆ เขาก็ยังไม่ได้ เขายังไม่ถึงหมอลำ ทำให้เขาเนี่ยอยากจะเข้ามานะคะ อยากจะเข้ามาและชื่นชอบและอยากจะให้เข้ามาถึงทำนองจังหวะหมอลำ แล้วคุณแม่ก็เป็นครูอยู่แล้ว ฝากด้วยก็แล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ต้องขอขอบคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เกียรติครับ
ค่ะ
พิมพ์ใจเพชรพลานชัยเป็นชื่อที่ผมเกิดขึ้นมาแล้วนี่ผมก็ได้ฟังผลงานแล้วครับคุณแม่ครับ แล้วโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นแฟนคลับตัวตัวยงเลยแหละเพราะว่าเปิดทุกเช้าต้องเปิดเพลง
อืม
เปิดหมอลำของคุณแม่โดยเฉพาะวันนี้มาเห็นตัวจริงแล้วรู้สึกว่า
อืม
ตื่นตันโดยเฉพาะฝากถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านโดยเฉพาะใครเป็นแฟน The Rapper หรือว่าใครเป็นแฟนเพลงแรปเนี่ย นี่แหละฮะคือคือการลองหมอลำเพลินซึ่งจังหวะ จังหวะยกในการในการร้องของแม่นี่มันมันเป็นจังหวะยกจังหวะตกซึ่งซึ่งยากมากๆแต่วันนี้มาเห็นแรปแบบอีสานแบบนี้ผมว่าถ้าคุณแม่ไปร้องใน The Rapper ผมว่าฮือฮาแน่นอนเลยอันนี้เรื่องจริงฮะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะมันคือสุดยอดของหมอลำเพลินจริงๆนะครับวันนี้ครับสุดยอดครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
วันนี้มาถือว่ามามาซอยกันเจิมเวทีซะก่อนเนาะแต่อยากให้มาอีก
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มาอีก ตอนนี้สายตาพิฆาตเนี่ยค้างเอาไว้ก่อน <laughs> ฝากเอาไว้ก่อนและต้องให้มาอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับปรบมือให้ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่พิมพ์ใจเพชรพระลานชัยเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาโชว์บนเวทีหมอลำฝังเพชรแห่งนี้ทำให้พวกเราชาวหมอลำได้ม่วนและอิ่มเอมกับโชว์หมอลำรุ่นบุกเบิกฟินกันเลยใช่ไหมล่ะครับ สัปดาห์หน้าจะม่วนขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ
เธอเปลี่ยนไปแล้วเหตุผลน่าฟังอีหลี
วันนี้จะมาร้องเพลง
ใช่ครับ
เพลงอะไรครับ
กิเลนสายหมอบครับ
เอาตรงๆนะ สภาพเราเนี่ย ไม่น่าเป็นนักร้องสามสิบสองล้านวิวเลยจริงๆ
เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับ เศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แวมเพิ่นแล้วครับเอาสันบอเอาสันบอ
กระเทยอุ้มบนมักลักผัวคนไปนอนกบ กระเทยมักจกนั่นคือกระเทยน้องบัว กลางคืนออกล่ากลางเว้นออกหาล่อเลี้ยงงัว
พี่น้องเอ้ย ไอ้นั้นโตกมาทอดได้ยินว่าพาพงงงพ่อป่านเมาสาร ปัดผ่านอานุมา ไอ
เคยเคยโกรธลูกบ้างไหมครับเวลาลูกพูดแบบนั้นกับเรานี่
เวลาลูกกระแทกใส่ตอนที่ช่วง นั้นนั้น ก็เครียดอยู่ค่ะ โมโหให้ลูกอยู่แต่ว่าเวลาลูกไปแล้วไห้นำเขาค่ะ